เดี๋ยวผสมปุ๋ยครับ บำรุงต้น บำรุงใบ สมปุ๋ยครับ ใส่พืชผักผลไม้ น้ำยาไล่แมลงครับ ของสูตรชีวภาพ บริษัทหยุดเราก็มา วันหยุดเราก็มา เพื่อมาให้ปุ๋ยต้นไม้และผักที่เราปลูกไว้ วันนี้จะมาฉีดสารกันแมลงนะครับ น้ำหมักชีวภาพ มะละกอก็เริ่มโตแล้ว แต่ใบมันทำไมเป็นแบบนี้ อินทผลัมก็เริ่มแตกแล้ว ขนุนกับต้นมะลิก็เริ่มแตกแล้ว เพิ่งลง อินทผลัมต้นนี้โตกว่าเพื่อน แสดงว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ โตเวอร์ มะละกอต้นนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ ดูมะม่วงสิ ต้นมะม่วงเขียวเสวย บรรยากาศตอนพลบค่ำ วันนี้เงียบสงบ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวจะมาให้ปุ๋ยและก็สารกันแมลง